คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะในยุคก่อนถึงได้แรงเกินตัว ไม่ใช่เพราะน้ำมันพิเศษ ไม่ใช่เพราะวัสดุที่มาจากนอกโลก แต่มันคือท่อสูดท่อไอเสียของเครื่องยนต์สองจังหวะ ไม่ใช่มีไว้แค่พ่นควันออกมาเฉยๆ แต่มันทำหน้าที่ส่งเสียงสะท้อนกลับไปที่ห้องเผาไหม้เพื่อดันส่วนผสมกลับเข้าไปไม่ให้มันหลุดออกมาพร้อมกับควัน เสียงที่เราได้ยินจากท่อไม่ใช่แค่ความดัง แต่มันคือคลื่นความดันที่ควบคุมทิศทางการไหลของพลังงาน อัจฉริยะผู้อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ก็คือ ชายที่ชื่อว่าวอเตอร์ Kaarden สวัสดีครับ นี่คือพอดแคสต์ของหน่วยความจำ และนี่คือตอนที่เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในยุคที่เครื่องยนต์สองจังหวะกำลังครองโลก แต่ความแรงจากเครื่องยนต์ไม่ได้มาจากลูกสูบหรือคาร์บูเรเตอร์ แต่มันมาจากเสียง เสียงที่เดินทางในท่อไอเสียและเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกมอเตอร์ไซค์ไปตลอดกาล วอเตอร์ Kaarden ชายที่ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เหมือนกับเสียงดนตรี เขาไม่ใช่วิศวกรธรรมดา เขาเคยทำงานในด้านเทคโนโลยีจรวดให้กับกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังสงครามเขาหันมาศึกษาเรื่องคลื่นเสียงในท่อไอเสีย Kaarden เป็นคนแรกๆของโลกที่เข้าใจว่าท่อไอเสียสามารถสะท้อนคลื่นเสียงความดันกลับไปในห้องเผาไหม้เพื่อเพิ่มแรงอัดและรีไซเคิลเชื้อเพลิงที่กำลังจะหลุดรอดออกมา เทคนิคนี้เรียกว่า resonance tuning หรือในภาษาไทยที่คนเล่นรถก็รู้จักกันว่าท่อสูด Kaarden พัฒนาเทคโนโลยีนี้ในทีมแข่งเล็กๆ จากเยอรมันตะวันออกที่ชื่อว่า MZ แต่คนที่ทำให้โลกรู้จักเทคโนโลยีนี้จริงๆ กลับไม่ใช่วอเตอร์ Kaarden แต่เป็นชายคนที่ชื่อว่าเออร์เนสต์ degner ในยุคปี 1950 เยอรมันตะวันออกประเทศหลังม่านเหล็กที่เต็มไปด้วยการควบคุมจากรัฐ นั่นคือบ้านของทีมแข่งเล็กๆ ที่ชื่อว่า MZ หรือ Motorrad Werkshoppur หัวหน้าวิศวกรของทีมคือวอเตอร์ Kaarden ชายผู้ที่ใช้ความรู้จากการทำจรวดในอากาศยาน มาคิดค้นระบบท่อสูดสำหรับเครื่องยนต์สองจังหวะ และนักแข่งที่นำมันไปสู่ชัยชนะในสนามก็คือเออร์เนสต์ degner คนที่รู้ดีที่สุดว่าท่อสูดนี้ให้พลังขนาดไหน และสามารถเปลี่ยนเกมได้ยังไง degner พา MZ ไปแตะโพเดียมในหลายรายการระดับโลก แต่เบื้องหลังเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาถูกกักขังไว้ในโลกที่ไม่มีทางเลือก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ผมขอเล่าย้อนไปในประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับ หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่เยอรมันแพ้สงคราม ประเทศเยอรมันก็ได้ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วน โดยมีอังกฤษ ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตเข้าควบคุมประเทศ โดยฝั่งเยอรมันตะวันออกอยู่ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียตที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ นั่นจึงทำให้เยอรมันตะวันออกกลายเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วย เพราะเหตุนี้กิจการต่างๆภายในประเทศเยอรมันตะวันออกจึงถูกควบคุมโดยรัฐอย่างสมบูรณ์แบบปี 1961 สนามแข่งสวีดิชกลางปี degner วางแผนหลบหนีออกจากเยอรมันตะวันออกแบบลับๆ เขาส่งครอบครัวลี้ภัยออกไปก่อน แล้วตัวเองก็ตามออกมา พร้อมกับสิ่งสำคัญที่สุด นั่นคือสมองและแบบแผนของท่อสูตรจาก MZ เขาข้ามมาถึงฝั่งตะวันตกได้อย่างปลอดภัย และทันทีที่ออกข่าว โลกแห่งการแข่งขันรถสองจังหวะก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป degner เซ็นสัญญากับ suzuki บริษัทญี่ปุ่นที่กำลังดิ้นรนจะเอาตัวรอดในวงการ GP แต่เมื่อได้เขามาพร้อมเทคนิคของ Kaarden ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ถัดมาในปี 1962 suzuki เปิดตัวรถแข่งใหม่ RM62 เครื่องยนต์สองจังหวะที่ใช้ท่อสูตรแบบเดียวกับ MZ และคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น เออร์เนสต์ degner เขาคว้าแชมป์โลกคลาส 125 ซีซีให้กับ suzuki และเป็นแชมป์โลก GP คนแรกของค่ายญี่ปุ่น และเป็นการปล้นความลับทางวิศวกรรมที่สำเร็จที่สุดในโลกมอเตอร์ไซค์ทางด้านประเทศเยอรมันตะวันออก degner ถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศ แต่ฝั่งโลกเสรีเขาคือฮีโร่ที่นำชัยชนะมาสู่เอเชีย ความรู้ของวอเตอร์ Kaarden กลายเป็นพื้นฐานให้กับรถแข่ง suzuki ยามาฮ่าและอีกหลายค่าย แต่โลกอาจไม่เคยรู้จักมันเลย ถ้าไม่มีชายที่ชื่อว่าเออร์เนสต์ degner หลบหนีข้ามกำแพงประวัติศาสตร์ออกมา การออกแบบท่อสูตรและการควบคุมคลื่นเสียงของเครื่องยนต์สองจังหวะ คืออาวุธลับของ MZ มาโดยตลอด เมื่อเทคโนโลยีนี้ถูกถ่ายทอดสู่ suzuki แล้วถูกค่ายญี่ปุ่นนำไปต่อยอดอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ MZ ไม่สามารถพัฒนาไปไกลกว่านั้นได้ เพราะข้อจำกัดทางด้านเงินทุนและการเข้าถึงเทคโนโลยี และแรงกดดันจากภาครัฐ เนื่องจาก MZ อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลเยอรมันตะวันออกที่ปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์หลังการหลบหนีของ degner รัฐบาลได้ตัดงบด้านกีฬาและการแข่งรถไป เพราะมองว่าไม่คุ้มทุนและไม่ไว้ใจใครอีก หลังจากปี 1962 ที่ suzuki พังอาจขึ้นมาคว้าแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรก MZ หรือโมโตลาดโชปัวก็ค่อยๆหายไปจากวงการแข่งรถระดับโลก ในขณะที่ suzuki ยามาฮ่าและฮอนด้ากำลังไต่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว วอเตอร์ Kaarden ยังคงทำงานอยู่กับ MZ อีกหลายปี แต่ไม่ได้รับโอกาสกลับมาพัฒนาเทคโนโลยีในระดับที่เขาเคยทำอีก ในช่วงยุคทศวรรษที่ 70-80 MZ เปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กจนถึงขนาดกลางสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น MZ ETZ 125 และ ETZ 250 ซึ่งเน้นการใช้งานที่ทนทานราคาถูกใช้ในประเทศคอมมิวนิสต์เป็นหลัก แต่ไม่สามารถแข่งขันในตลาดโลกกับรถญี่ปุ่นได้เลย หลังการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินในปี 1990 ประเทศเยอรมันรวมประเทศ MZ ถูกแปรรูปเป็นบริษัทเอกชน มีความพยายามในการฟื้นแบรนด์ด้วยรุ่นใหม่ๆ เช่น MZ Scorpion หรือ MZ 1000S แต่ไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นในปี 2009 MZ ปิดสายการผลิตอย่างถาวร วอเตอร์ Kaarden แทบไม่เคยให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเออร์เนสต์ degner ด้วยความโกรธแค้นหรือโจมตีโดยตรง แต่ในบันทึกคำบอกเล่าของผู้ที่เคยร่วมงานกับวอเตอร์ Kaarden หลายคนบอกว่าเขารู้สึกเจ็บลึกกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ และรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากจากการทรยศจากคนที่เขาไว้ใจที่สุดสำหรับวอเตอร์ Kaarden แล้วเออร์เนสต์ degner เปรียบเสมือนลูกชายคนหนึ่ง มีบันทึกจากอดีตวิศวกรที่เคยร่วมงานใน MZ กล่าวว่าวอเตอร์ Kaarden มอง degner เป็นเหมือนคนในครอบครัว เขาเคยฝึก degner อย่างใกล้ชิด และอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลทางวิศวกรรมลับของ MZ อย่างเต็มที่วอเตอร์ Kaarden เคยบอกกับเพื่อนร่วมงานที่สนิทคนนี้ว่า degner ไม่ต้องขอผมดูแบบ เขาแค่ฟังผมพูด เขาก็รู้ทั้งหมด ซึ่งแสดงว่าเขารู้ว่า degner จดจำทุกอย่างในหัว ซึ่งนั่นทำให้การหลบหนีของเขาเป็นภัยอย่างมหาศาลวอเตอร์ Kaarden ไม่แถลงข่าวไม่สัมภาษณ์ไม่พูดโจมตี degner ในที่สาธารณะ แต่เขาถูกลดบทบาทและ MZ ถูกตัดงบหลังจากเหตุการณ์นี้ เพื่อนร่วมงานหลายๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เขาทำใจไม่ได้ที่เห็นเทคโนโลยีที่เขาสร้างถูกคนอื่น เอาไปคว้าชัยชนะในนามของชาติอื่น ในมุมของวอเตอร์ Kaarden ที่หลายคนเห็นใจ เขาไม่ได้โกรธเพราะถูกหักหลังเท่านั้น แต่เขาเจ็บปวดเพราะความรู้ที่เขาอุตส่าห์สร้างมาจากศูนย์ ถูกประเทศของตัวเองมองข้ามไม่ให้การสนับสนุนที่มากพอ และ degner ก็เป็นเหมือนกุญแจดอกเดียว ที่ไขประตูที่กั้นระหว่างโลกคอมมิวนิสต์กับโลกทุนนิยม มีคำพูดที่สะท้อนความรู้สึกมาจากวอเตอร์ Kaarden ที่บันทึกไว้หลังจากที่เขาเกษียณ เขากล่าวว่าถ้าเราอยู่ในโลกที่เปิดเสรีเหมือนทางฝั่งตะวันตก เราคงคว้าชัยชนะได้ทุกสนาม โดยไม่ต้องให้ใครมาขโมยอะไรไปจากเรา วันนี้เราอาจจะเห็นท่อสูตรเป็นแค่เหล็กงอๆที่คนแต่งรถเอามาใส่ แต่เบื้องหลังมันคือผลลัพธ์จากการทดลองความอัจฉริยะ และความทรยศที่เปลี่ยนแปลงทิศทางของวงการมอเตอร์ไซค์ไปตลอดกาลเสียงที่สะท้อนกลับมาในท่อไอเสีย ไม่ใช่แค่แรงม้า แต่มันสะท้อนเรื่องราวของคนที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยี คนที่หลบหนีข้ามโลกเพื่ออิสระและเสรีภาพ และคนที่ถูกลืมแม้ว่าเขาคือผู้สร้างทุกอย่างวอเตอร์ Kaarden ไม่เคยได้รับรางวัลใดๆ จากโลกเสรี แต่ถ้าคุณขี่รถสองจังหวะทุกครั้งที่คุณเร่งเครื่อง คุณกำลังฟังเสียงของวอเตอร์ Kaarden อยู่ และนี่คือพอดแคสต์มอเตอร์ไซค์หน่วยความจำ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ